Six eggs six ways six countries ญี่ปุ่นก็ต้องวาซาบิ โอ้ อร่อย แต่ขึ้นสมองเลยอะเกาหลีก็ต้องซอสโคชูจัง นี่หอมนะ เหมือนวาซาบิอร่อยกว่า ต่อไปอิตาลีก็ต้องมอสซาเรลล่าชีส ขอไฟหน่อย หอมชีสอ่ะ อันนี้ดีอ่ะ ต่อไปดูไบก็ต้องช็อกโกแลตดูไบเส้นคูนาฟาปะ พิทาชิโอ เส้นคูนาฟากรอบๆราดด้วยช็อกโกแลต ดูไบค่ะ เจว่าอะไรแบบเนี้ยมันไม่ควรกินกับไข่อะ ใครอยากลองก็ได้นะคะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ประเทศจีนก็ต้องหม่าล่าปะ ชำอันนี้ดูดีอยู่นะเนี่ย เหมือนพริกเผาบ้านเราเลย เติมมานิดนึง ต่อไปไทยแลนด์น้ำพริกฮอตโตะ
จะเอาท้องมาทำไม
โอ้หอมกระเทียม
สู้เขาได้ไหม
ได้เจให้อันดับ2เลยอันเนี้ยอร่อยนะ เจเรียงลำดับความอร่อยให้ตามนี้แล้ว อันนี้ number one นะคะ